สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะคุณหนึ่งก็ขอชมเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆได้ส่งคลิปมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ ก็มาพบเจอกับครูหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหนึ่งจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะสัมผัสและการรับรู้นะคะ อวัยวะสัมผัสและการรับรู้ของเรานะคะ ก็จะประกอบด้วย เด็กๆดูไปพร้อมกันนะคะ ก็จะประกอบด้วยตานะคะ หู จมูก ลิ้นนะคะ แล้วก็มือของเรานะคะ อ่าและเด็กๆคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าอวัยวะรับสัมผัสของเราทั้งห้านี้นะคะ จะมีหน้าที่อะไรกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะคะ อ่ะอวัยวะที่หนึ่งใช่ไหมคะ ตาของเรา ตาของเราก็จะมี หน้าที่นะคะ ไว้ดู ดูอะไรบ้างเอ่ย ดูหนังสือ ดูนิทาน แล้วก็ดูคลิปของคุณครูนั่นเองนะคะ แล้วก็อวัยวะที่สองนะคะ หู หูของเรานะคะ ก็จะไว้ฟังเสียง เสียงต่างๆรอบตัวของเราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ จมูก อ่า จมูกของเรามีไว้ดมกลิ่น กลิ่นต่างๆนะคะ อ่า เด็กๆ กลิ่นอาหาร กลิ่นดอกไม้นะคะ กลิ่นหอม กลิ่นเหม็นนะคะ แล้วอวัยวะที่สี่นะคะ ลิ้นของเรานะคะ ลิ้นก็จะมีไว้ มีหน้าที่นะคะ ชิมรสชาติ รสชาติอะไรบ้างเอ่ย เผ็ด เค็ม เปรี้ยว และหวานนะคะ อ่า ชิมรสชาติอาหารต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะ อวัยวะที่ห้านะคะ มือ มือของเด็กๆนะคะ ก็จะเอาไว้แตะและสัมผัสสิ่งของนะคะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะสัมผัสทั้งห้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะคุณหนึ่งก็จะมีการบ้านนะคะ ฝากกับเด็กๆนะคะ โดยวันนี้จะให้เด็กๆนะคะ วาดรูป อวัยวะต่างๆนะคะ เขียนชื่อประกอบด้วยนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ส่งทางไลน์กลุ่มของเรานะคะเด็กๆ อ่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ